ประการเคเบิลทีวีในเครือข่าย เอ็ม เอส เอส Network ร่วมกับช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์เลือดจระเข้แคปซูลตราวิน ถังเช่าโกลเบอร์พลัส มะนาวสายพันธุ์วโรชา เสนอรายการ จอมปราชญ์จอมโปรเจกต์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจอมปราชญ์จอมโปรเจกต์ครับวันนี้เป็นตอนที่เรียกว่าจี้จี้ใจจี้จุดพวกคนที่มีชื่อเสียงดารงดาราต่างๆแม้แต่พิธีกรตกอับผมม้าตกอับก็มีเหมือนกัน <laughs> ที่เขาจะเรียกได้เพราะว่าผมกำลังจะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กำลังจะเอ่อเอาอะไรแปลกๆนะครับไปขายที่ตามตลาดที่เราพอจะคิดได้ว่ามันน่าจะทำรายได้ผมมีความสุขในการที่จะไปมีอาชีพค้าขายให้คนเขาได้รู้จักฝีมือของเรานะครับได้รู้จัก ได้ใช้ของดีๆได้กินของดีๆที่เราจะนำเสนอแต่ผมกลัวจังเลยครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์วโรชาจันทโชตินะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ปราชญ์ชาวบ้านอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองผมต้องมาหาอาจารย์มาปรึกษาว่าเขาจะเรียกผมไหมว่าตุลชัยตกอับและตอนนี้มาขายก๋วยเตี๋ยวนะตุลชัยตกอับมาขายอะไรริมริมขายของนั่งแบกระดินขายเปิดท้ายอะไรเงี้ยนะทั้งที่ของนั้นมันก็เป็นของของเราอาจารย์ผมไม่รู้ตัวผมตกอับเลยแต่ผมรู้ว่าคนต้องพูดแน่
ฮะ ครับ ฮะ
อาจารย์คิดว่าเป็นยังไงฮะดาราหลายคนก็อายไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัว
จริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยฮะแต่มันเป็นสารตั้งต้น
อืม
ถ้าเราพร้อมเราศึกษาดูให้ดีๆนะแล้วเรามาคิดแล้วที่เริ่มลงมือใหม่เพราะว่า
ครับ อืม อืม
ดาราเมื่อก่อนเนี้ยมันมีไม่กี่คนน่ะ
อืม
สมบัติ สรพงษ์
อืมอืม
นางเอกก็มีอยู่สี่ห้าคนแต่เดี๋ยวนี้เยอะแยะไปหมดอะไรไปหมด
ใช่ โอ้ทั้งแพลตฟอร์มทั้งแพลตฟอร์มใน YouTube ใน เราช่องต่างๆมีละครละครมันกันเต็มไปหมดแล้วนะคนใหม่ๆทั้งนั้น
ผมดีใจอยู่อย่างหนึ่งนะ
นะฮะ
ผมดูอยู่ช่องหนึ่งนะ
นะ
อ่ะมีรายการตลก
ครับ
สามคน
ฮะ
นะฮะเดี๋ยวไปเอ่ยชื่อมันก็ดูไม่ดี
ครับ
นะ อ่าคนนี้ไปขายปลาร้า
อืม
คนนี้ไปขายบะหมี่
อืม
คนนี้มีสวน
อืม
ทำร้านค้าให้เขามาเช่าร้านค้าอะไรร้านค้านั่นหมายถึงว่า
ครับ อืม
ผู้นำเขาดี
อ๋อ
เขา
แนะนำกัน
เฮ้ยอันนี้ถ้ามันไปไม่รอดนะ
อืม
ยังมีอาชีพหลักรองเสริม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
คือเตรียมไว้ล่วงหน้า
ใช่ใช่ใช่ต้องมีการบ้าน
ในขณะที่เรายังมีอาชีพ
มีการบ้าน
ไม่ไม่ใช่ตกงานแล้วแล้วก็มาเดินวิ่งหาคนมันก็คนมาได้ยินข่าวว่าเราตกงานไงแล้วพอเรามาขายของเขาหน่อยถึงแม้ว่าเรายังมีเงินเก็บอีกเป็นล้านๆแต่คนก็ไม่เชื่อหรอก
อ่ะ จบเลย จบเลย นะ อืม
ใช่ไหมล่ะเขาก็จะมาโทษว่าเราตกอับอายไหมอาจารย์ว่าอายไหมมาขายของเนี่ย
ไม่น่าอายเลย ต้องตีเผยแผ่ความเป็นจริง
อืม ครับ
ว่าเออเรา เขาเรียกอะไร ดัดแปลงอาชีพ
อ
มาหาอาชีพใหม่แล้วก็อาชีพแบบบ้านๆเนี่ย
ืมอืมอืม อืม
มาเลี้ยงควายมั่งมาทำสวนผักมั่งอะไรมั่งแม้กระทั่งเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้เจ้าของรายการอ่ะมาทำสวนผักทำอะไร
อืม อืม
แต่ทำสวนผักทำอะไรเขามีแบรนด์
อืม ยี่ห้อเขา
เขามียี่ห้อเขาเนี่ยเออผม
ยี่ห้อของเขาเองเออ เออ
ผมก็จะรู้จักกับพิธีกร
ครับ
ของรายการรายหนึ่งอ่ะก็เออเขาขายไอ้นี่อะไรอ่ะองุ่น
อืม
พอทำองุ่นเสร็จขายพุทรา
เออ
เขาก็
ครับ
พอองุ่นเดินไปได้ก็ขายพุทราก็แตกยอดไปกระทั่งกระทั่งแม่ก็กระทั่งพิธีกรก็ยังอยู่
อืม ครับ
ก็ก็มีแล้วหลักแล้วก็ลอง
ก็ยัง อืม
อาชีพเสริมก็คืออะไรเป็นพิธีกรเรื่อยไป
เป็น เป็นขวัญและกำลังใจครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ใช่
ว่า ว่าจะต้อง เอ่อ มีอาชีพหลักอยู่สักอย่างหนึ่งประคองตัวเองก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาค่อยๆลอง
นะ
ทำสร้างอาชีพใช่ไหมครับ
ฮะฮะ
ค่อยๆลองมีการไปขายหมูปิ้ง
อืม
ไปขายอะไรต่างๆที่ริมถนน
ฮะ
ลูกชิ้นปิ้งอะไรเงี้ยหรือว่าเอาของที่มันน่าใช้มาหมุนเวียนขายกันอยู่เป็นเปิดท้ายขายของ
ครับ อืม
แต่หลักเรามีอาจารย์ ถ้าไม่งั้นนะเราจะกลุ้มเลยวันนี้ขายไม่ได้ขายได้เครียด <chuckles> ด่ากับลูกค้าอีก
แต่ แต่ดาราเนี่ยเขาค่อนข้างหนึ่งเขามีแบรนด์
อืม
มีแบรนด์อยู่สองเขามีสังคมรู้จักไอืการโปรโมทรู้จักอะไรเพราะเขาเขาอยู่คำบอร์ดที่ตรงนี้เขาได้เปรียบนะได้เปรียบกับเกษตรกรนะว่าเฮ้ยมาถ่ายทำให้หน่อยเฮ้ยหมูนี่มันมันอร่อยกว่าร้านอื่นยังไงข้อดียังไง
อ ม อืม อืม อื ม
ย่างด้วยเตา
อื
ฟืนเตาถ่านเตาแก๊สสำเร็จรูปอะไรเงี้ย
ม อืมครับ
มันก็ต้องว่ากันไปอะไรกันไป
ดีอย่างน้อยมีได้เปรียบ ได้เปรียบกับคนอื่น
ครับ
แต่คุณก็ขอให้ทำนะครับเพราะไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ได้ได้ ครับ
ถ้าเศรษฐกิจมันตกลงมากๆ
นะ
อาชีพหลักเราก็อาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราวางแผน
อืม
ตอนนี้อาชีพหลักยังอยู่ เราก็เริ่มที่จะทำอาชีพเสริม แล้วมันอาจจะไม่สำเร็จไม่อะไร แต่ขวัญและกำลังใจเราก็ยังดี แต่ว่าต่อไปเนี่ยเราก็จะทำให้เป็น เอ่อ เป็นอาชีพเสริมเนี่ยมันอาจจะอันนี้ล้ม อันนี้อยู่
อืม
พออันไหนที่มันดีๆจริงๆเราก็เก็บเอาไว้แล้วเป็นอาชีพหลักได้ในโอกาสหน้านะครับ
ครับ ครับดูดูอย่างอย่างผมอะสวนวโรชานะพิมพ์เข้าไปเลยฮะนะสวนวโรชาอ่าวโรชาฟาร์มสเตย์
ครับ ครับ
ภาษาอังกฤษวโรชาการ์เด้น
ครับ
คุณโดเข้าไปเลย
อืม
ผมอะจะต่อยอดให้คุณอยู่ตลอดเวลาว่า
อืม
ทำอาหารดั้งเดิมยังไง
อืม
แล้วมันต้องดูว่าบ้านเราบริโภคอะไรด้วยนะคุณต้องทำจุดนั้นให้ถูกนะ
อืม มีหลักการและพุ่งตรงไปให้ถูกจุด
ใช่ใช่ให้ถูกจุด
เอ อ
ไม่ใช่ว่าคุณมาทำอาหารอีสาน
สเปะสปะอืม
ทางหรือคุณไปขายก๋วยเตี๋ยวหมูในบ้านหมู่บ้านแขกเงี้ยใครจะกินคุณน่ะ
เออ อ๋อ <chuckles> ใช่
อะไรเงี้ยเนี่ยผมพูดจริงๆ
ๆๆ โอ้ ลืมนึกไป
อย่างบ้านผมเนี่ยเขาบริโภคกะทิแล้วเขาบริโภคอะไรเป็นหลัก
อืม อืม อืม
แล้วอะไรเงี้ยทำให้ถูกจุดหนึ่งเรื่องนะฮะหลักแล้วนะ
อื มเออ เออ
ลองลงมารับปลูกสวน
ครับ
วางระบบน้ำ
ครับ
นะเสริมในที่นี้ก็ ดูแลสวน
เอ
อะไรก็
อ คือให้มันเหมาะสม
ใช่ใช่
กับพื้นที่
ใช่
แล้วก็บริเวณนะแล้วเรามีพื้นที่แค่ไหนในการทำความสามารถของเราด้วย
แต่ แต่ชัดเจนมากเลยนะ
อืม
ตอนนี้ผมห้าสิบแปดผมรู้รู้สึกว่าร่างกายจะไม่ไหวแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราต้องตุนเสบียงอาหารไว้เวลาเราแก่ไปลูกหลานจะมาเลี้ยงเราหรือเปล่าไม่รู้ต้องหาเงิน
อื ม อืมอืม หาเงินมา
สะสมใส่ปี๊บแล้วฝังไว้ฝังไว้
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะไม่มี
ปลวกกินหมดเลยยกขึ้นมาปั๊บโอ้โห
อันอันอันนี้
ไม่เหลือแล้ว
เป็นหลักความเป็นจริงนะ
อื
ลองลองลองไปคิดวิเคราะห์ดู
ม เสร็จแล้วลืมว่าฝังไว้ตรงไหนโอ้โหปวดหัวเลยอาจารย์
อัลไซเมอร์
<laughs> จะทำยังไงไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย
ผมไม่กลัวหรอกเพราะว่าพ่อแม่ผมให้วิชาไว้เยอะหนึ่งเรื่องอาหาร
เออ อืมอืม
สองตอนนี้มีข่ายถ้าถ้ามาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวลุงเกษตรเห็น
อืม
ปักเบ็ดเนี่ยเดี๋ยวเย็นเนี้ยผมไปแล้ว
เออ
เนี่ยปักเบ็ด
อืม อืม
เนี่ยดักปลา
เออครับอืม
อะไรพวกเนี้ยมันก็อย่างน้อยก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยถ้าได้ปลาช่อนมาตัวก็มีกินแล้ว
อืม มีกินแล้วเหมือนบางคนนี่เขาขาย
มีกินแล้ว อืม
ขายของหน้าบ้าน
อืม
มีฝีมือในการทำอะไรเป็นงานศิลปะ
นะ อืม
ก็ยังมาเปิดหน้าบ้านแล้วก็ขายของนะครับพวกไม้ไผ่ไม้เผยบางคนก็ทำกันผมเคยเห็น
ใช่ ฮะ ครับ
อาจารย์วรุชาก็เคยพาผมไปดู
ฮะ
แต่ว่าวันนี้อยากให้อาจารย์พาไปอีกไปพบกับคนคนนั้นที่เขา
ลุงเด
ลุงเดใช่ไหม
ลุงเดลุงเด
ที่อาจารย์วรุชาเคยบอก
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปพบกับลุงเดกันนะครับในในตอนต่อไป
อ่า ครับ
นะครับให้อาจารย์วรุชาพาไปพบหน่อยผมจะคุยกับลุงเดว่าลุงเดอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็นั่งทำงานฝีมือแล้วขายได้จริงไหม
อืม
พื้นที่เขาไม่น่าขายได้เลยนะอาจารย์อาจารย์อาจารย์เคยพาผมไปผมเบลอ
อ่า จริงๆอ่ะอ่าเขาไม่น่าขายได้แต่การขายได้ในที่นี้เขาไม่ยอมเสียเวลาว่างเปล่าเขามียอดออเดอร์ไม้ไผ่มียอด
อืม
ออเดอร์ทำร่มทำอะไรนั่นเขาได้ตังค์แล้วแต่ที่วางขายเนี่ยได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ถ้าได้ก็ดีไปแต่ถ้าไม่ได้ก็
อืม ก็ดีไป
เขาเขาเขามีงานไม้ไผ่อยู่นะ
ก็เขามีฝีมือในการนำไปขายที่ที่ต่างๆ
เออ ใช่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  เนี่ยถูกต้องแล้ว
ถ้างั้นตอนหน้านี้ให้อาจารย์พาไปพบลุงเดชหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับยินดียินดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ขอขอบพระคุณอาจารย์วรชาจันทโชตินะครับ
ครับครับ ครับ
และเราจะพบกันใหม่ในตอนต่อไปโดยมีวิทยากรรับเชิญคือลุงเดชาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม